สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อย แฟมิลี่ Channel นะคะ วันนี้นะเราจะพาทำเมนูยอดฮิตติดลมบนตอนนี้นะคะ นั่นก็คือพะโล้หมูสามชั้นนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะเพื่อนๆ ถ้ามีไข่เป็ดให้ใช้ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยด้วยสามเกลอนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ผง รสดีปรุงสำเร็จรสพะโล้นะคะ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ สีทองนะ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ลงไปคั่วในหม้อนะ ให้น้ำมันเขาออกมาสักเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ให้หมูเขาออกเหลืองๆเกรียมๆนะคะ เวลาเคี่ยวหมูเขาก็จะไม่เละนะคะ เราก็เคี่ยวไปเลยค่ะ มันจะได้หอมๆ อันนี้ใช้เป็นเตาถ่านนะคะ อันนี้ออกมาทำครัวนอกบ้าน พอหมูเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะใส่สามเกลอลงไปผัดนะคะ หมูจะได้หอมๆนะคะ พะโล้ของเราก็จะหอมนะ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้ หอมสามเกลอมากๆนะคะ เราก็ผัดไปแล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะปรุงรสกันตอนนี้เลยนะคะ พอหมูเริ่มได้ที่นะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วผงรสดีนะจ๊ะ ใส่ไปหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะ บอกเลยว่าผงรสดีตัวนี้ รสชาติแจ่มจริงๆนะคะ ลองไปซื้อใช้กันดู อันนี้ไม่ได้สปอนนะคะ ซื้อใช้ดีแล้วบอกต่อนะ เราก็ผัดให้เข้าเข้ากันเลย หม้อนี้นะคะ ถูกอกถูกใจทั้งบ้านแน่นอนบอกเลย ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วเราก็จะเติมด้วยรสดีนะคะ ลงไปสักปลายช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพีนะคะ ซอสปรุงรสหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
อุ้ยมันไม่ได้เอ็มอะไรขนาดนั้นหรอ
แล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ อันนี้ในตัวของผงรสดีเขาก็จะมีสีให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปประมาณสองลิตรนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปในขั้นตอนนี้เลย ในส่วนของไข่เราก็ไม่ได้คลุกซีอิ๊วไม่ได้คลุกอะไรเลยนะคะ ลงไปในหม้อแบบนี้แล้วเดี๋ยวสีของไอ้นี่ ในในพะโล้เขาจะเข้าไปที่ไข่เองเนาะ เราก็จะเติมซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ แต่งสีเพิ่มอีกนิดนึง เพราะรู้สึกว่าสีมันจะจางไปหน่อย ระหว่างเคี่ยวนะคะ เขาจะมีฟองมีมันนะคะ ให้คอยช้อนออกด้วยนะ น้ำเราจะได้ใสๆเห็นไหมคะ หมูเริ่มนุ่มเริ่มเด้ง ไข่ก็สีสวยแล้ว บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ นี่ได้ที่แล้วพะโล้ของเราเคี่ยวมาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักชีนะคะ เมนูง่ายๆไปทำกันนะคะ